สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทยค่ะ
เรามาดูกันเลยว่าหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิตมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปกันเลย
หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย เป็นหลักสูตรระดับปริญญาตรี เรียนทั้งหมด สี่ ปี โดยในชั้นปีที่ หนึ่ง เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับวิชาพื้นฐานวิชาชีพ เช่น วิชาอนาโตมี ชั้นปีที่ สอง ถึงชั้นปีที่ สี่ เรียนรู้เกี่ยวกับวิชาชีพแพทย์แผนไทยทั้ง สี่ สาขา ได้แก่ สาขาเวชกรรมไทย สาขาเภสัชกรรมไทย สาขาหัตถเวชกรรมไทย และสาขาผดุงครรภ์ไทยค่ะ
หนึ่ง สาขาเวชกรรมไทย จะเรียนเกี่ยวกับหลักการซักประวัติคนไข้ การตรวจร่างกาย การวินิจฉัยโรคตามทฤษฎีการแพทย์แผนไทย การเลือกใช้ยาแพทย์แผนไทย หรือการตั้งตำรับยาแพทย์แผนไทย เพื่อใช้ในการรักษาโรค และการสั่งการรักษาโรค สอง สาขาเภสัชกรรมไทย จะเรียนรู้เกี่ยวกับการปรุงยาตามกรรมวิธีแพทย์แผนไทย การวิเคราะห์ตำรับยา การตั้งตำรับยา และการจ่ายยาสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐาน บัญชียาหลักแห่งชาติจากสมุนไพร ยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ และการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรค่ะ
สาม สาขาหัตถเวชกรรมไทย หรือการนวดไทย จะเรียนรู้เกี่ยวกับการนวดไทยแบบราชสำนัก การนวดไทยแบบเชลยศักดิ์ การนวดเพื่อส่งเสริมสุขภาพ การบริหารฤาษีดัดตน การอบ และการประคบสมุนไพรเพื่อการรักษาโรคทางกระดูกและกล้ามเนื้อ สี่ สาขาผดุงครรภ์ไทย จะเรียนรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพมารดาและทารกของผดุงครรภ์ไทย นอกจากนี้จะได้เรียนรู้และปฏิบัติเกี่ยวกับการอยู่ไฟ การนวดและประคบมารดาหลังคลอด การเข้ากระโจม การทับหม้อเกลือ การนั่งถ่าน การพับผ้าหน้าท้อง และการให้คำแนะนำแก่มารดาหลังคลอดค่ะ
อาชีพที่สามารถประกอบได้หลังจากจบการศึกษา หนึ่ง แพทย์แผนไทยในสถานพยาบาลทุกระดับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ สอง อาจารย์และนักวิชาการในสถานศึกษา สาม นักวิจัยด้านการแพทย์แผนไทย สี่ ปฏิบัติงานในโรงงานผลิตยาสมุนไพรค่ะ
ห้า บริษัทขายสมุนไพร หก ประกอบอาชีพอิสระเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว เช่น สปา ร้านขายยาสมุนไพร และคลินิก เจ็ด ที่ปรึกษาด้านสุขภาพ แปด นักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพค่ะ
ก่อนทำงานนะคะ ต้องสอบใบประกอบวิชาชีพก่อน ซึ่งมีทั้งหมด สี่ ใบ คือ ใบเวชกรรมไทย ใบนวดไทย ใบผดุงครรภ์ไทย และใบเภสัชกรรมไทยค่ะ
สำหรับพี่นะครับก็อยากฝากถึงน้องๆที่มีใจรักในด้านการบริการสุขภาพ ให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราได้ที่นี่ครับ มาสมัครกันเยอะๆนะครับ
ถ้าน้องๆคนไหนสนใจสามารถสมัครได้ที่
แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะครับ บ๊ายบาย